นี่ไงแตกไปดิ พี่สวนสวนสวนเออสวนไปสวนไปสวนไป สวนไปสวนไปสวนไป
บ้า นี่ขจัดไป 3 แล้วเหรอ
ตีตีพี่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  ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
คีไปด้วย
เนื้อหาที่ท่านกำลังรับชมมีคำหยาบคายและไม่เหมาะสม กระผมขอยกมือไหว้ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ส่วนเด็กๆที่อายุไม่ถึง 18 ปี ก็ ดูต่อไปละกัน กดซับให้กูด้วย
ผมต้องช่วยพี่ฟาร์มด้วยเหรอแพนด้ามันฟาร์มช้า
แชมป์เปิดไมค์ในเกมด้วยเหรอ
ใช่ทำไมสะท้อนเหรอ
ใช่
กลัวคนในทีมไม่ได้ยิน สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เออกูได้คีปสวย <laughs> แท็กกลางไปพี่ เดี๋ยวผมบินไป
แท็กกลาง
อันแน่เฮ้ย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 ลิกเตอร์ลิกเตอร์โอ้โห จะเอาว่ะเลือดมันร้อน เลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่น้อง ลิกเตอร์บอกเลือดผมกำลังร้อนเลยพี่อย่าห้ามครับพี่ นี่ถ้าพี่ไม่เรียกนี่ผมตายแล้วเนี่ยลิกเตอร์บอก เฮ้ยบวกเหรอบวกเหรอบวกเหรอ ก็มาดิครับ ไหนอ่ะธงเทนอ่ะมาดิมาดิธงเทนอ่ะ ธงเทนอ่ะมาดิโถเอ้ย มานี่มานี่ <laughs> ทีมกูไม่ทันตั้งตัวเลยอย่าว่าแต่เทนเลยสัตว์ ทีมกูตกใจเลยสัตว์เทนวิ่งมาเฉยเลย <laughs> มานี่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  เอาเฮียนี่ยังไงคิวเลนยังไงคิวเลนยังไง คิวเลนยังไงดี คิวเลนบอกกลับบ้านดีกว่า เอ้ยกูเอานะกูเอานะนี่ไงลากมานี่เลย
เอ้า อย่าว่าแต่มันงงเลยเราก็งง
ไฮยาเตะบอกว่า ไฮยาเตะบอกว่าเฮียกูจะกลับบ้านดึงมาทำไมเนี่ย กูไม่ตีหรอกมังกรไอสัตว์กูไม่เอา
อย่าว่าแต่ไฮยาเตะไม่ทันตั้งตัวเลย
เอาคิวเลนยังไงครับหลงป่าหรือเปล่า มานี่มานี่
เอ้า โถ พี่พุ่งไปนู่นแล้ว
คิวเลนบอกอะไรครับเนี่ย เฮ้ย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 เอาดิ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  สวย มานี่เอ้าไม่โดนสัตว์
Oh yeah.
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนกูล้อเล่นกูล้อเล่น เอาเปล่าสัตว์เอาเปล่ากูดึงนะกูดึงนะใครวะตรงนี้กูดึงนะ เฮ้ยเอาว่ะเลือดมันร้อนว่ะลิกเตอร์เฮ้ยไม่ใช่ลิกเตอร์โทนโอ้โห เลือดมันร้อน
เรียกทุกตัวเลยนี่หว่า
เลือดมันร้อน นี่ถ้าไม่เรียก
เรียกทุกตัวเลย
นี่ถ้าไม่เรียกนี่วิ่งมาถึงบ่อแล้ว
<laughs>
ผมให้ยาเตะเองเข้าไม่ทันอ้าว แล้วออกทำไมอ่ะพี่กดเล่นอีกเล่นอีกครั้งหนึ่งเอ้ยผมกดเล่นอีกครั้งหนึ่งเอ้ยคิวเลนเอ้ยลิโป้ยืนนิ่ง
เล่น
ลิโป้ยืนนิ่ง มานี่โอ้โหลิโป้ลิโป้กู ulti อะไรอ้าวลิโป้โดน อ้าวแล้วกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย อ้าวโดนนะโดนนะโดนกูดึงนะ โดนกูดึงนะอ้าวไม่โดนสัตว์ สวยสวย มานี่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 เทนมานี่มึงมานี่มานี่มานี่ <laughs> ไอ้เหี้ย มันเด้งอ๋อมันเด้งโอเค เฮ้ยคิวเลนมา มันต้องจังสั้นมันต้องจังสั้น แก๊กล่างแยก ตัดตอนนี้ไปลง YouTube เลย ROV ชิวๆพันวิวได้ไง
ชื่อคลิป ใครไม่งงกูก็งง
ใครไม่ ดึงแบบไม่ให้ตั้งหลักกันเลยทีเดียว มานี่มานี่มานี่กูขอ กูเป็นทีแม่งกดยอมแพ้อะไรเหี้ยดึงขนาดนี้
ดึงแบบหน้าเหวอเลยอ่ะ
แบบตีตีอยู่อ้าวขี้หาย
ยืนอยู่อ้าวตาย
กระตุกจิกกระชากวิญญาณ โอ้ยเหี้ยมันล็อกหลบมันล็อกหลบ มานี่โอ้ไม่โดนได้อย่างไร What the fuck บวกดิบวกดิ บวกดิ บวกดิบวกดิ บวกดิเอ้ยคีบบับแดงบับแดงบับแดง กระตุกจิตกระชากใจโดยอาจารย์แชมป์ บำบนเหรอ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปช่วย
เล่นชิวๆเจ็บคอได้ไงสัตว์เนี่ยกูเองอะ เล่นอยู่แค่นี้แหกปากทำไม
ตลาดแตกเด็
ดึง <laughs> แพนด้ายังเหวอ เอาเปล่าลิโป้ ปูหนีบเอ้าคิวเลนหนี
คิวเลนมึงไม่เข้ามาเดี๋ยวกูเข้าไปนะเอาใครมา
ใครหลงใครหลง สวย เฮ้ยเฮ้ยลิกเตอร์ลิกเตอร์โอ้โหเลือดมันร้อนจริงว่ะ เลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้องเลือดมันร้อน เอาดิเอาดิ
โอ้มันไม่ตาย
โธ่ what the fuck เอาป้อมป้อมป้อมต่อป้อมต่อ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียไฮยาเตะมึงเกินไปแล้วมึงเกินไปแล้ว มึงเกินไปแล้วมึงเกินไปแล้ว หอไม่เอาก็ได้กูไม่เอาก็ได้พี่กูไม่เอาแล้วพี่
มาแล้ว เอากลางคืนก่อน
ขออภัยในคำหยาบนะทุกคนพอดีมันอิน
มีทุกตา
มีทุกตาคำหยาบอ่ะ เฮ้ยไฮยาเตะ เกินไปแล้วเกินไปแล้วมึงเกินไปแล้ว มึงเกินไปแล้วมึงเกินไปแล้ว
เฮ้ยมันติไปแล้วมันติแล้ว
นี่ไงพี่อันติไปแล้วอันติไปแล้ว
ตายเลย
มานี่กระตุกจิตกระชากใจโดยอาจารย์แชมป์ กลับบ้านก่อนเดี๋ยวเฮียตายแน่เลยกู โอ้ตายกูว่าแล้ว ตั้งชื่อคลิปว่า
คิวเลนตัง2,700อ่ะ
กระตุกจิตกระชากใจโดยอาจารย์แชมป์ เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
คิวเลนตัง
ตายตายนะตายนะตายนะคิวเลนมา วัดตาฟากเรียบร้อยเรียบร้อยโทนโทนใจเย็นเพื่อนผมมาแล้วผมมาแล้ว เอาดิบวกดิบวกดิ <laughs> พี่บวกเลยพี่
หาไม่เจอดิ
หาขัวมึง ไอ้เหี้ยนี่เขาล็อกหลบดีชิบหายเลยไอ้ลอริออนเนี่ย หลบเก่ง ใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็นใจเย็น position ไม่ดีเลยยัดเข้ภาษาอังกฤษก็มา position
โพซิชันมาว่ะ
เออ position ก็มาว่ะอยู่ดีก็อินเตอร์เฉย
ฟาร์มก่อนนะหาของก่อน
จัดไป เอาเปล่าลิปโป้ฮะเอาเปล่าไอสัตว์กูไม่เอากูหลอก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 เอาแต่จะเอาก็ได้นะแต่จะเอาก็ได้นะจะเอาก็ได้นะจะเอาก็ได้นะกระตุกจิตกระชากใจโดยอาจารย์แชมป์แล้วก็ตามด้วยเฮ้ยเพื่อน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 ช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยกูแหลม เฮ้ยบัฟฟ้าดีกว่าบัฟฟ้าดีกว่า บัฟฟ้าดีกว่า เฮ้ยโทษโทษเฮ้ยเพื่อนเพื่อนได้นี่หว่า เฮ้ยป้อมล่างต้องมาแล้วป้อมล่างต้องมาแล้ว เฮ้ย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  โอ้ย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  โอ้ยเพื่อนโทษว่ะโทษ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  What the fuck โทษโทษเพื่อนโทษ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  มังกรปะมังกรปะ ได้ปะวะ
แล้ว
ได้แหละได้แหละ ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันเอามังกรมาวะเนี่ยกูรอรัดอยู่เนี่ย มันไม่เอาว่ะมันไม่เอามังกรว่ะ เดี๋ยวเจอเชือกวิเศษไอ้สัตว์ ต่อให้เชือกวิเศษชุดลังเอาไว้ เหนียวเอ้ยมังกรปะวะมังกรแล้วแหละมังกรแล้วแหละ เอ้ยไม่เอาว่ะมันไม่เอาว่ะมันไม่เอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยลิกเตอร์ระวังนะลิกเตอร์ระวังนะ ลิกเตอร์ระวังนะน่ะเออ ผมรู้คุณทำได้ กันเวทดีว่ะ สวยครับโหลิกเตอร์ว่ะ
เฮ้ยพี่ไม่อยู่
เฮ้ยมันเอามังกรว่ะ นี่ไงแตกไปดิ พี่สวนสวนสวนเออสวนไปสวนไปสวนไป สวนไปสวนไปสวนไป
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ตีตีพี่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  ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ชี้ไปด้วย
พี่ตี แตกไปดิครับผม กระตุกจิตกระชากใจ โก้โคตรโคตรแทงโคตรสวยขอบคุณครับ หมายถึงมีแค่เดอะแฟตอ๋อ ตัวไอดีเรามีแค่เดอะแฟตเหรอพี่ก็มีตัวเดียวเนี่ยวันเดอร์เนี่ยชอบสุดแล้ว
บวกมันดิ
เออมันแบบ มันกระตุกจิตกระชากใจโดยอาจารย์แชมป์ไง มันเป็น signature อันติเลยหมันไส้ ผมเป็นคนที่ใช้อันติค่อนข้างที่จะเปลืองนิดนึง ขอบคุณครับสำหรับบัฟ
เพราะมันคูลดาวน์เร็ว
บลัฟสำหรับบลัฟ เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่าล้างแล้ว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 เข้าได้ล้างแล้วเข้าได้สะอาดแล้วสะอาดแล้วสะอาดแล้วลิปโป้ลิปโป้ดึงมาแล้วลิปโป้ สวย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  พี่เอาพี่เอาพี่เอาสวยพี่ ผมเชือกว่าวอ่ะเมื่อกี้ เขินเลย จบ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  อันนี้คือของสมน้ำหน้าคุณที่เราจะมอบให้ท่านนะครับผม ดาวตรงนี้ให้คุณคนเดียว สวยครับ <coughs> พี่ขอดูของแวนหน่อยได้ไหม
ปิดตาสุดท้ายได้สวยมาก
สวยงาม ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ ROV